สีเขียว วันนี้นะคะค่ะ วันนี้ก็จะมาแสดงละครเรื่อง มนุษย์พันธุ์เขียวค่ะ ชื่อนะคะก็จะแสดงเป็นกวางค่ะ
ชื่อมดค่ะ แสดงเป็นมนุษย์พันธุ์เขียวค่ะ
ชื่อตาลแสดงเป็นนายพรานค่ะ
ชื่อทรายแสดงเป็นนายพรานค่ะ
ชื่อแหววแสดงเป็นนายพรานค่ะ
ชื่อแพมแสดงเป็นกวางค่ะ
ชื่ออายแสดงเป็นกวางค่ะ
ขอเชิญเพื่อนๆรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะคะ ณ ป่าอนุรมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง ได้มีกวางทั้งสามตัวกำลังคุยกันอยู่ค่ะ นี่กวางอาย วันนี้เราจะกินหญ้าตรงนี้ดีไหมน่ะ
ดีสิกวางอร่อยเขียว
จริงสิกวางแพมเธอว่าหญ้าไหนดีอ่ะจะเป็นหญ้าเมอร์ซี่หรือหญ้าอะไรดีนะ ค่ะ อันหญ้านี่แหละ หญ้านี่แหละโอเค ทุ่งหญ้าของเราอ่ะ มันก็ใกล้จะ หายไปแล้วนะคะ
ไปกินตรงนู้นดีไหมเขียวดี
ใช่ใช่ไปกินหญ้าตรงนั้นกันเถอะ ตรงนี้ก็ได้เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าแล้วก็มีสัตว์มากมายกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ และจากนั้นก็มีกลุ่มนายพรานกลุ่มหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้นในป่า
เรียกว่าส่องสัตว์นะครับ
นี่พรานตาเห็นกวางทั้งสามตัวนั่นไหม เห็นดิเห็นดิใหญ่เลย ถ้านำไปขายคงได้เงินเยอะเลย
ดูเขาเลย ดูเขามันสิสวยมากเลย
เลยได้เงินเยอะเลย
ขณะที่นายพรานกำลังจะล่าสัตว์นั้น กวางทั้งสามตัวก็ได้ ไปเห็นว่ามีนายพรานอยู่ตรงนั้น แล้วกวางก็ได้ตกใจค่ะ เอ๊ะนั่นมันนายพรานนี่
เอ้า
เราหนีกันเถอะ
ระวังน้องล้มระวังน้องล้ม
และแล้วมนุษย์พันธุ์เขียวก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
หยุดนะ
ใครเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้ทำอะไรนะ
นี่เจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นมนุษย์พันธุ์เขียว
ฮะอยากกินชาเขียว
มนุษย์พันธุ์เขียว
ฮะอะไรนะผักกาดเขียว
มนุษย์พันธุ์เขียว มนุษย์พันธุ์เขียวเจ้าไม่รู้จักกันหรือไง
โอ้ใครอ่ะ ข้าไม่รู้จัก
ข้าเป็นมนุษย์พันธุ์เขียวผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ข้ามาปกป้องกวาง
กลัวจังเลยกลัวจังเลย ข้าไม่กลัวพวกเจ้าหรอก
มันมาคนเดียวใช้คำว่าพวกเหรอ
ไม่กลัวก็ต้องกลัว ออกไป
เจ้า
ไม่กลัวหรอน้องสาว
มาคนเดียวไม่กลัวเหรอน้องสาว ถ้ากลัวงั้นเจ้าก็หลบไป
ไม่หลบ
เจ้าหลบไป
ไม่หลบ
จะหลบดีๆหรือเปล่า
ไม่หลบ
ไหนอะ มากลัวแล้ว จริงเลย
จริงสิ
เฮ้ย
แน่นะ
แน่สิ
ทำอะไรสักอย่างสิ
ข้ามี
อะไรอ่ะ
ยาดมเอ้ยยาดม ไฟไม่ใช่ไฟสาย มีเลเซอร์ข้าจะฆ่าพวกเจ้า
ฮะฆ่าอะไรเหรอ
เลเซอร์
อะไรอะไรนะ อะไรขอเบอร์เหรอ
เลเซอร์อะ
เลเซอร์
ปัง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 
ดีเลยเว้ย มันไปฝังในตัวก่อนแล้วค่อยระเบิดทีหลัง ไม่จินตนาการกันเลยอ่ะ
ยิงเขาดีกว่า เจ้าฆ่าเพื่อนข้าเหรอ เออ งั้นเจ้าต้องตายจ้ะ
อ้าว
และแล้วมนุษย์พันธุ์เขียวก็ได้ตายลงค่ะ และเหล่าสัตว์ป่าก็ได้หนีไปได้ เพราะมีมนุษย์พันธุ์เขียวนั้นช่วยไว้ เขาถ่วงเวลาไว้ให้ค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่า สัตว์ป่าทุกชนิดก็รักชีวิตเหมือนพวกท่านค่ะ